สวัสดี เด็กๆ วันนี้นะคะเรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนอ่านกันในเรื่องบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูมนะคะ ไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ บทที่หนึ่งกระต่ายไม่ตื่นตูม กระต่ายไม่ตื่นตูม สนุกสนาน เป็นนิทานแต่งใหม่ชวนสุขสันต์ จากกระต่ายตื่นตูมตื่นเต้นครัน สัตว์แตกตื่นหนีตายพลันเพียงคำลือ บ้านของกระต่ายขากระต่ายป่าอยู่ในโพรงดินกลางสวนมะพร้าว แม่กระต่ายมีลูกสองตัว ตัวหนึ่งสีดำเหมือนสีท้องฟ้ายามค่ำคืน ตัวหนึ่งสีขาวเหมือนปุยฝ้าย แม่กระต่ายรักลูกกระต่ายทั้งสองมาก และสอนให้ลูกๆร้องเพลง กระต่ายขาวลูกน้อย คอยเฝ้าประตูไว้ กระต่ายขาวลูกรัก หมาป่ามันมาใกล้ เจ้าพักอยู่ที่ไหน อย่าได้เปิดประตู หมาป่ามันไปไกล จงได้เปิดประตู หนึ่ง แม่กระต่ายกับลูกกระต่ายปลูกผักอยู่หน้าบ้าน เมฆฝนกำลังตั้งเค้าและเคลื่อนผ่านมา ลมเริ่มพัดแรงเหมือนกำลังจะเกิดพายุ ยอดมะพร้าวส่ายเอนตามแรงลม มะพร้าวแก่จัดลูกหนึ่งหล่นจากต้น ตกตู้มลงมาใกล้ๆ แปลงผักของแม่กระต่าย ลูกกระต่ายตกใจกลัวและพากันวิ่งหนี แม่กระต่ายร้องบอกว่าอย่ากลัว อย่ากลัว ฟ้า ถล่มหนีเร็ว หนีเร็ว ลูกกระต่ายดำวิ่งพลาง ร้องพลางอย่างสุดเสียง หยุดก่อนลูก หยุดก่อนลูก แม่กระต่ายตะโกน ไม่ใช่ฟ้าถล่ม ลูกมะพร้าวต่างหากที่ตกลงมาจากต้น ลูกกระต่ายทั้งสองยังไม่วางใจ ต่างแหงนมองท้องฟ้าอย่างหวาดกลัว เมฆฝนกำลังเคลื่อนผ่านไป ยอดมะพร้าวยังคงส่ายไหว และท้องฟ้าก็ยังอยู่ที่เดิม แม่กระต่ายเข้ามาปลอบลูกๆ ให้หายกลัว แล้วพูดว่า อย่าทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมสิจ๊ะ กระต่ายตื่นตูมเป็นอย่างไรจ๊ะแม่ ลูกกระต่ายขาวถามหลังจากหายกลัวบ้างแล้ว กระต่ายตื่นตูมเป็นกระต่ายในนิทานจ้ะ ถ้าลูกอยากฟังเรื่องกระต่ายตื่นตูม ก็มาช่วยกันปลูกผักให้เสร็จก่อน ลูกกระต่ายทั้งสองอยากฟังนิทาน จึงรีบช่วยแม่กระต่ายปลูกผัก ลูกกระต่ายดำปลูกผักกาดขาว ลูกกระต่ายขาวปลูกผักกาดเขียว แม่กระต่ายปลูกกะหล่ำปี ครอบครัวกระต่ายช่วยกันปลูกผักไว้เป็นอาหาร เมื่อไหร่แม่จะเล่านิทานละจ๊ะ ลูกกระต่ายดำทวงสัญญา แม่กระต่าย จึงเริ่มต้นเล่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ลูกฟัง แม่กระต่ายเล่าว่า กระต่ายตื่นตูม ครั้งหนึ่ง กระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะเมื่อกระต่ายหลับอยู่นั้น เกิดลมพายุใหญ่พัดกล้าลูกตาลบนต้นหล่นตู้มลงมาที่พื้นดิน เกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจตื่นขึ้นสำคัญว่าฟ้าถล่ม ไม่ทันใดไม่ทันได้ตริตรอง ลุกขึ้นได้ก็วิ่งไปโดยสุดกำลัง เพราะกลัวความตาย ฝ่ายเสือ ช้าง กวาง ทราย แรด และสัตว์อื่นๆอีกหลายจำพวก เห็นกระต่ายวิ่งมาโดยเต็มกำลังดังนั้น จึงถามกระต่ายว่า นี่ท่านวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายวิ่งพลางบอกความพลางว่า ฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นได้ฟังกระต่ายบอกไม่ทันตริตรอง สำคัญว่าฟ้าถล่มจริง ก็พากันวิ่งตามกระต่ายไป หกล้มขาหัก แข้งหัก โดนต้นไม้ ตกเหวตายบ้างก็มี ส่วนที่ยังเหลืออยู่ ก็พากันวิ่งหนีต่อไปอีก พระยาราชสีห์ตัวหนึ่งเป็นสัตว์มีปัญญา เห็นสัตว์ทั้งหลายมีเสือ ช้าง เป็นต้น พากันวิ่งมาไม่หยุดหย่อน จึงร้องถามว่า เอ๊ะ เหตุไรท่านทั้งหลายจึงพากันวิ่งจนโดนกันล้มตายไฉน หยุดบอกให้เราทราบประเดี๋ยวก่อน สัตว์เหล่านั้นกลัวอำนาจราชสีห์ก็ต้องหยุด และเล่าความที่กระต่ายแจ้งแก่ตนให้ราชสีห์ฟัง ราชสีห์ก็เข้าใจทันทีว่าสัตว์เหล่านี้คงจะตื่นอะไรมาสักอย่างหนึ่ง จึงถามต่อไปว่าฟ้าถล่มที่ตรงไหน จงพาเราไปดูสักที สัตว์เหล่านั้นกลัวตายจนตัวสั่น แต่ขัดอำนาจราชสีห์ไม่ได้ ก็ต้องพาราชสีห์ไป พอถึงใต้ต้นตาลที่กระต่ายนอน ราชสีห์พิเคราะห์ดู เห็นลูกตาลตกอยู่ที่โคนต้น ก็เข้าใจว่าผลตาลนั้นหล่นลงมา กระต่ายสำคัญว่าฟ้าถล่ม ก็ตกใจจึงวิ่งหนี สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีปัญญาตริตรอง ก็พากันหลงเชื่อกระต่าย วิ่งเตลิดไปจนโดนกันขาหักคอหักตกเหวตาย สัตว์ทั้งหลายที่พากันได้รับทุกขเวทนาครั้งนี้ ก็เพราะเป็นผู้ขลาดเขลาปัญญาหาตริตรองมิได้ เมื่อแม่กระต่ายเล่านิทานจบลง ลูกกระต่ายก็ปรบมือด้วยความพอใจ ลูกกระต่ายดำพูดว่า ฉันเกือบจะเป็นกระต่ายตื่นตูมไปแล้ว ดีนะที่แม่เรียกไว้ทัน ลูกกระต่ายขาวพูดว่า ฉันก็เหมือนกัน ต่อไปนี้หากเกิดอะไรขึ้น เราต้องคิดให้ดีเสียก่อน ไม่เช่นนั้นเราก็จะเป็นเหมือนสัตว์ในนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม แม่กระต่ายได้ฟังก็ยิ้มพอใจ ชวนลูกๆกลับเข้าไปในบ้าน และลงมือทำอาหารแสนอร่อยให้ลูกกระต่ายกินเป็นอาหารมื้อค่ำ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ หนึ่ง นิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม เป็นนิทานสุภาษิตที่ให้คติสอนใจ นำมาจากนิทานชาดก คำว่า ชาดก หมายถึง เรื่องราวของพระพุทธเจ้าที่มีมาในพระชาติก่อนๆ นอกจากนิทานเรื่องนี้แล้ว ยังมีนิทานสุภาษิตอีกหลายเรื่องที่นำมาจากนิทานชาดก เช่น กิ้งก่าได้ทอง นกกระจาบ สอง นิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม เป็นนิทานเก่าที่คนไทยรู้จักกันดี เนื้อเรื่องในชาดกกล่าวว่า กระต่ายอาศัยอยู่ที่ดงตาล ซึ่งมีต้นมะตูมอยู่ด้วย ขณะกระต่ายนอนคิดเพลินๆ ว่าหากแผ่นดินนี้ถล่มตนจะไปอยู่ที่ใดดี ก็พอดีผลมะตูมสุกผลหนึ่งหล่นลงมาถูกใบตาลที่กองสูงอยู่บนพื้นดิน เสียงดังลั่น กระต่ายจึงนึกว่าเป็นเสียงแผ่นดินถล่ม เรื่องกระต่ายตื่นตูมที่มีผู้แต่งกันต่อๆมา มีหลายสำนวน ผลไม้ที่ตกลงมา บางสำนวนก็ว่าเป็นผลตาล บางสำนวนก็ว่าเป็นผลมะพร้าว คติจากนิทานเรื่องนี้เตือนให้คนเรารู้จักใช้สติปัญญาไตร่ตรองไม่ให้ตื่นตกใจต่อเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง และเชื่อคนง่ายโดยไม่คิดใคร่ครวญให้รอบคอบก่อน ตัวละครสำคัญในเรื่องนี้คือ กระต่าย ราชสีห์ สามารถนำมาเปรียบเทียบเคียงกับลักษณะนิสัยของคนได้ นิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม เป็นที่มาของสำนวนไทยว่า กระต่ายตื่นตูม ซึ่งหมายถึง คนที่ตื่นตกใจง่าย โดยไม่ใช้ความคิดพิจารณาถึงต้นสายปลายเหตุของเรื่องนั้นๆ ให้ชัดเจนเสียก่อน